จะมาเรียนกันเรื่องอักษรนำนะคะ อักษรนำเราเรียนมาแล้วตอนป .4 ป .5 ป .6 ก็ต้องรู้แล้วนะคะ อักษรนำอักษรนำคือตัวอักษรสองตัว พยัญชนะสองตัวที่เป็นพยัญชนะหลักมาอยู่คู่กัน แต่เราอ่านออกเสียงตัวข้างหลังนะคะ อย่างเช่น อักษรนำมีอยู่สามอย่างที่เราควรรู้คืออักษรหอนำอย่างเช่นคำว่าหนอน
หมอน
หมอนหอนำนอเห็นไหมเนี่ยอักษรนำมีตั้งหลายแบบ แต่นี่หอนำหนอนหอนำนอออกเสียงนอนหนูมากกว่าหอหีบจริงไหมออกเสียงหลักๆคือเสียงนอนหนูคำว่าอะไรอีกคะคำว่าอะไรนะ
มัมครับร้อนร้อนครับร้อนร้อนร้อนมัม
มามัมมัม หลอนหอนำคำว่าหลอนหอนำหลอ ออกเสียงพร้อมกันเลยนะหลอนหอนำหลอนำใช้ไปสองคือ อนำดู ใช่ไหม คำที่มีอนำมีแค่สี่ตัวเท่านั้น อย่าอยู่อย่างอย่าสูงนำอย่างเช่นอักษรสูงมีกี่ตัวนะ11ตัวหนุ่ม11ตัวผีฝากข้าวสารให้ฉันขนมขอไข่เป็นอักษรสูง นำอักษรต่ำ เขียนอ่านว่าขนมแต่เวลาเราอ่านว่าอะไรนะ ขนมอันนี้เรียกว่าอักษรสูงนำ ถ้ามันนำแล้วต้องมีหอหีบมาช่วย เวลาเราเขียนคำอ่านต้องมีหอหีบมาช่วยเพราะหอหีบจะช่วยในเรื่องอักษรนำอักษรกลางมีกี่ตัวเอ่ย มี9ตัวไก่จิกเด็กตายบนประตูคำว่าขนบต้องเอาคำที่มีสองพยางค์ และไม่มีสระอยู่ด้วยเป็นอ่านลดลูกเดี๋ยวครูให้พวกเราร่วมสนุกนะ ให้ร่วมสนุกว่าคำที่ลูกถืออ่านว่าอะไรเป็นอักษรอะไรนำอะไรในสามแบบสี่แบบที่ครูยกตัวอย่างนะเป็นอักษรอะไรอ้าวทางนี้อ่านว่าอะไรลูก
สนุก
สนุกครับ
คำว่าสนุกอักษรสูงคือสอเสือนำอักษรต่ำคือนอหนูอ่านว่าสนุกเห็นไหมพอคำอ่านเขาใส่หอหีบลงไปด้วยเพราะถ้าไม่ใส่หอหีบเป็นสนุกไหมลูกไม่เป็นสนุกคำที่สอง
นอนครับ
คำที่สองอะไรคะ คำแรกอ่านว่า
จรว
จรวด
ด
จรวดอักษรอะไรลูกจอจาน
อักษ รกลางครับ
อักษรกลางนำอักษรอะไรคะ
น้ำตำครับ
คำที่สองอะไรคะ
ยา
คำว่าอย่างอะไรนำเอ่ย
อ่างครับ
ออ่างเนี่ยออ่างนำคำแรกอ่านว่า
อร่อยครับ
อร่อยตัวอะไรนำเอ่ย
เอาอ่างครับ
ออ่างออ่างนี้เป็นอักษรกลางเป็นอักษรกลางนำต่ำเหมือนกันคำว่าอร่อยสอง
หลับครับ
หลับ
หลับอะไรนำลูก
หอหีบ
หอหีบหอนำนี่คำที่มีหอนำโอเคอ้าวอ่านพร้อมๆกันอีกรอบนึง
หอหีบครับ
อร่อย
อร่อย
หลับ
หลับ
โอเค
ตลาด
และก็ฝั่งนี้
ถวาย
คำเหล่านี้เราต้องรู้เวลาเขาให้เขียนคำอ่าน จากคำศัพท์เราต้องนำหลักการนี้ไปใช้ ทางขวาอ่านว่า
หงายครับ
หงายอะไรนำ
หอนำครับ
หอนำทางโน้นอะไรคะ
หรือ
คำว่าหรือก็
หอนำครับ
หอนำค่ะ
ฉลาด
ฉลาด
คำว่าฉลาด ฉลาดอยู่อักษรอะไรนะ
อักษรสูงครับ
อักษรสูงทางนี้อะไร
ขนมครับ
ขนมเป็นอักษร
สูง
สูงเหมือนกันนำอะไรนำต่ำพร้อมๆกันค่ะ
ฝรั่ง แหวน
ฝรั่งกับแหวนฝรั่ง เป็นอักษรนำอะไรนะสูงนำต่ำอันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นอะไรลูกเป็นหอนำหอนำช่วยเพื่อนดูสิคนเก่งๆช่วยเพื่อนดูอ่านว่าอะไรคะ
ยา
ยางยาใช่ไหมลูกยาอยู่ใน
ใช่ครับ อนำครับ
อนำอนำยอมีสี่ตัวแต่ถ้าอนำอย่างอื่นอักษรสูงกลางต่ำก็มีหลายตัวนะอย่างเช่นคำว่าอร่อยอะไรเนี้ยอนำเหมือนกันทางขวามือคำว่า
หยุด หยุด
หยุดทางซ้ายมือคำว่า
อยู่
หยุดหยุดนี่อยู่ในแบบไหน
หอนำ
หอนำแล้วข้างหลังอะลูก
อนำยอครับ
อนำยอ
คำแรกคำว่า
ยา
มาคำแรกยาคำว่ายาเห็นไหม อยู่ในอนำยอเหมือนกันคำนี้อ่านว่า
อนำยอ หมึก
หมึก หมึก
หอนำ
หอนำคำนี้อ่านว่า โอ้ยเหมือนที่กูยกตัวอย่างเลยเมื่อกี้คำว่ากนุกกลางนำต่ำนะคะคำว่ากนุกโอเคค่ะคำว่าจมูกจอจานนี่อยู่ในอะไรนะ
กนุก อักษรกลาง
อักษรกลาง กลางนำอะไรเอ่ย
นำต่ำ
กลางนำต่ำเรียนแล้วต้องรู้ได้ด้วยตัวเองโดยให้เราหา ความรู้ที่เราเคยมีตั้งแต่เรียนป.1 มาถึงป.6 ให้หา เนี่ยคำที่มีหอนำคำที่มีอนำยอคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ อักษรกลางนำต่ำอย่างละ5คำ